ตอนนี้ก็อยู่ที่แยกแปลงนาม คนเยอะ วันนี้สมเด็จพระเทพเสด็จมา ซึ่งวันนี้ก็ออกมาจาก ซุ้มประตู ซึ่งถือว่าเป็นหัวมังกรฝั่งโน้นทางวัดมังกร ก็เสด็จผ่านมาทางนี้ไปทางซุ้มประตูแยกหมอมี ทางโน้น ก็จะเป็นหางมังกร ซึ่งวันนี้พระองค์ท่านก็จะเสด็จมา
มาตาเนาะ ฮะ ไม่อ่ะ เฮ้ย เลยเจกินอะไรตาเนาะ เราตักอ้อยครับไปที่ ฮะ
แต่ว่ามันอยู่นี่พ่อ
สบายดีและสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะตอนนี้สาวนุชก็พาทุกคนมาอยู่ที่เยาวราชนั่นเองเนาะซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เขาเจ้าเที่ยวเนาะแบบคนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าคนไทยเองเนาะมื้อนี้มีงานอยู่เยาวราชเนาะสาวนุชก็เลยพามา เบิ่งเนาะจ้ะมาเที่ยวนำกันเด้ออยู่เยาวราชกันถนนแปลงนามทุกคน คนหลายแฮงแน่นเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่ง
อันนี้ก็อยู่กับ น้องรถเนาะอยู่ที่แยกแปลงนาม เพราะว่าวันนี้ก็ตรุษจีน
ตรุษจีนเลย
ตรุษจีนคนมาเที่ยวที่เยาวราชกันเยอะวันนี้ ซึ่งวันนี้สมเด็จพระเทพท่านก็เสด็จมา
อ๋อคนก็เลยหลาย
งาน คนก็เลยเยอะ
สองฝั่ง
ปกติมันเยอะอยู่แล้วแต่ว่าพอดี นี่เขารอรับเสด็จกัน
สองฝั่งถนนเต็มเลย
สองฝั่งเลย นี่เสด็จออกจากไอ้ประตูหัวมังกร แล้วก็จะเสด็จไปที่ ประตู หางมังกรฝั่งนู้นตรงแยกหมอมีทางนู้น ผ่านแต่ไชน่าทาวน์ไปนู่น คนเยอะรอรับเสด็จเต็มเลย ฝรั่งมาเที่ยวงานเยาวราช เยอะมากวันนี้แต่เมื่อกี้ก็ฝรั่งคงแปลกใจเพราะว่าเมื่อก็มีฝรั่งมาถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไม เขาปิดถนน เราก็เลยบอกว่า Princess คุณพระเทพจะเสด็จ เขาก็เลยอ๋อโอเค เพราะว่าวันนี้ฝรั่งมาเยอะทั้งฝรั่งคนต่างชาติเยอะมากเลยวันนี้มาเที่ยวงานตรุษจีน ที่เยาวราช
เอาไหมคะ
เดินเดิน
นี่พาเบิ่งบรรยากาศอยู่เยาวราชเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อ ตรุษจีน มื้อเขาเจ้าเที่ยว
วันเที่ยว เมื่อวานวันไหว้ วันนี้วันเที่ยว
วันเที่ยว คึกคักเนาะ
คนมานั่งกินข้าวที่เยาวราชกันเยอะมากเลยครับ ไอติมเผา
อะไร
ไอติม
ไอติมทอดเหรอ
เออ ไอติม ไอเผา ไอติมเผา
พ่อจ่ายไปแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็กำลังเดินอยู่ที่แยกแปลงนาม ออกมาถนนแปลงนามนะ คนเยอะมากเลย นี่ขนาดไอ้คนรับเสด็จเต็มถนนยังไม่ได้ออกมานะ ยังยืนรอเต็มนี่ พอรับเสด็จเสร็จคงเต็มเลยถนนเส้นเนี้ย
มาหา
ปล่อยมือไม่ได้ เดี๋ยวหลง เป็นไงบ้าง
ออกมาได้แล้วในซอย ว่าเบิ่ง สิไปต่อตรงไหนแล้วบัดนี้
นู่นตรงไปเลยเรื่อยๆเลย
อันนี้เหรอคะ
ดูโน่
เอาอันไหนอ่ะ
ดูเขาเล่นน่ะ เอาอะไรดูนี่ดูอันนู้นเลยอันนี้ดูซิ
นี่ ดูที่พี่เขา แล้วนี่มีอันนี้ด้วยนะ เอาอันไหนคะ เอาอันนี้ เอาอันนี้เหรอคะ100 บาทเหรอ อ่ะ
ใจดีนายลูก
100 บาท ให้ป๊าป๊าถ่ายรูปให้ โดยตอนนี้เนาะสาวนุชก็อยู่ตรงกลางถนนเลยเนาะจะไปทางไหนดีเพราะว่าคนหลายหลายเนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศ ถ้าปล่อยมือกันก็คือหลงแท้เพราะว่าคนหลายแฮง โนโน่
โนโน่ได้ของเล่น
ได้อะไรคะอันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้ไอติมโบราณ ไอศครีมโบราณ
ติมโบราณ
ไอศครีมตัดใช่ไหม
นายปันปอ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว หากินยากแล้ว
อืม
อ่า
อร่อยนะ เย้ เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ดูครับคนเดินเต็มถนนเลยวันนี้เขาปิดถนน เดิน ย่านเยาวราช ชาวต่างชาติมาเดินสนุกสนาน
โนโน่โนโน่
Trzeba gdzieś dojść.
No jasně, no. To taky nedávám. Tak pojďte tady.
ດຽວສາວນຸດຈະພາຍ່າງຕໍ່ເດີ ພໍດີເມື່อກີ້ຄົນຫຼາຍເນາະ ກໍເລີຍຊື້ໄອຕິມກິນເນາະ ໄອຕິມໂບລານ ກິນແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິພາພີ່ນ້ອງຍ່າງຕໍ່.
ตอนนี้ก็เดินชมบรรยากาศนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติ
ครับผมครับ 20 บาท เด็กเล่นได้ครับ 20 บาทเลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญร่วมสมทบทุนการศึกษา
อย่างนั้นนี่是吗？
สวัสดีค่ะ ขอเชิญร่วมสมทบทุนการศึกษา
<laughs>
礼物送给你们这个老虎品牌的雨伞。ตอนนี้นะคะใครที่อยากจะได้รับเป็นพัดแบบนี้นะคะที่ดิฉันถือในด้านนี้ค่ะเราแจกฟรีนะคะจากทางไทเกอร์บาร์นะคะไว้ใช้สำหรับคลายร้อนค่ะ เพราะว่าหลังจากเดือนนี้ไปก็จะเป็นเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะเพราะว่าในพัดนี้นะคะก็จะมีสลักคำว่าคงปีค้าขายด้วยนะคะก็จะเป็นคำว่ารวยเฮงแล้วก็โชคดีตลอดไปนั่นเองค่ะจากทางไทเกอร์พลับค่ะ At the moment we give away our Tiger Bar premium gift, which is great for the time of
เยอะแล้วรองเท้าเยอะไม่มีที่เก็บ
<laughs>
น่ารักจังเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลย
ได้ร้องเพลงของพี่เดี่ยวครั้งแรก คือบางทีผมก็เขินเหมือนกันนะ แต่งานเนี้ยมีแฟนคลับเดี่ยวมาเยอะ จริงป่ะ นี่ไง มีไหม ขอเสียงแฟนคลับพี่เอี่ยวหน่อยได้ไหมครับ โอ้ ขอบคุณครับ ไม่ร้องก็กระไรอยู่นะ ขอสักฮุกหนึ่งไหมฮะ ร้องก็ได้ช่วยกันร้องนะฮะ
อันนี้กรีดให้ผมหรือกรีดให้เหี่ยว กรีดแททู อ่ะเราลงกันไหม โอเคเพลงฟ้าเราได้ไหมฮะพี่เหี่ยวช่วยหน่อยเดี๋ยวผมช่วยกันร้อง
ได้
ฟ้าสักท่อนนะ มาครับ
โดยตอนนี้เนาะ สาวนุชก็กลับมาฮอดเฮือนแล้วทุกคน หลังจากที่ว่าพาทุกคนไปเลาะเที่ยวอยู่เยาวราชเนาะ ซึ่งเป็นงานตรุษจีนเนาะทุกคน คนหลายแฮงทุกคน เพิ่งจะมาฮอดบ้านเนาะ มาฮอดบ้านก็ประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้ว โดยสำหรับคลิปนี้เนาะ สาวนุชก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดีและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย